เงินไร้หน้าที่ของทุกคนเยอะเกินไปไหมครับ วันนี้มาชวนคุยเรื่องหน้าที่ของเงิน เอาเป็นว่าที่มันนอกเหนือจากที่เราเอาไว้กินใช้นะ เพื่อนๆแต่ละคนมีแอปธนาคารในมือถือกันกี่แอปครับ อย่างผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4 แอปธนาคาร แต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆเปิดแอปธนาคารขึ้นมา แล้วไม่รู้ว่าแต่ละบาทของเพื่อนๆเอาไปทำอะไรบ้าง ระวังนะครับ เงินของเพื่อนๆอาจจะไร้หน้าที่เยอะเกินไป พอเงินที่ไม่มีหน้าที่เนี่ยก็เท่ากับเงินที่เพื่อนๆพร้อมที่จะใช้ตามอารมณ์ ของมันต้องมีของมันต้องซื้อ พร้อมใช้ตามโปรโมชั่น ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะจำเป็นหรือเปล่า แล้วก็หายไปกับของที่เราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ แต่ถ้าเงินแต่ละส่วนนะครับเพื่อนๆ มีชื่อหรือมีงานให้เนี่ย เช่น บัญชีนี้เอาไว้ฉุกเฉิน บัญชีนี้เอาไว้เก็บออม ระยะยาว บัญชีนี้เอาไว้หักกับบัญชีกองทุน บัญชีลงทุน บัญชีนี้เอาไว้กิน เอาไว้เที่ยว เอาไว้ซื้อของ ถ้าเงินแต่ละก้อนเขาเริ่มมีหน้าที่ครับ เราก็จะเริ่มควบคุมเขาได้ การวางแผนการเงินไม่ใช่แค่เรื่องของคนรวยนะครับ แต่มันคือการที่เพื่อนๆรู้ว่าเงินแต่ละบาททำหน้าที่อะไร เพราะถ้าเงินมีหน้าที่เพื่อนๆจะรู้ทิศทางของเงินครับ เริ่มง่ายๆเลยแค่บัญชีที่เพื่อนๆมีอยู่ลองแบ่งดูว่าแต่ละบัญชีเอาไว้ใช้ทำอะไร แล้วก็จัดสรรมัน เวลาบัญชีไหนหมด ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าไปดึงบัญชีอื่นมาใช้ครับ แล้วทุกคนจะมีสติในการใช้เงินมากขึ้น